ค้นพบแล้วว่าแชมพูที่แบบว่า ผ่านไปกี่ด่านก็ต้องวนกลับมาใช้แชมพูแบรนด์นี้นะคะ ก็คือ ATS แชมพูจากเกาหลีตัวเนี้ย สำหรับใครที่แบบผมฟูผมแห้ง ผมต้องการอยากจะทำทรีทเมนต์ผมร่วงหรือผมมีปัญหานะคะ ATS แชมพูจากเกาหลีเนี่ยเขาช่วยซ่อมผมเราในในทุกปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ที่สำคัญใครขี้เกียจสระผมแล้วผมมันตลอดนะ แชมพู ATS ตัวเนี้ย สระแล้วผมมันช้าลงได้ด้วยนะคะ ลองแล้วจะรู้สึกว่า เอ้ย แตกต่างไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไปซ่อมผมนะ
ทำผมไป
ทุกคนสามารถดูแลผมเองได้ง่ายๆด้วยแชมพู ATS แล้วก็เลือกหวีที่ไม่ทำร้ายผม เท่านี้เราก็จะมีผมสวยสุขภาพดีกันได้แล้ว
มาสก์ตัวนี้นะคะ
มาแบบ เราก็สามารถแบบทำผมให้สุขภาพดีให้ผมแบบลดผมแห้ง ผมร่วง ผมเสียนะคะ จะบอกว่าขวดเนี้ยใช้ได้แบบนานหลายเดือนเลยนะทุกคน เพราะเขาเข้มข้นสูงนะคะ ลองสระแล้วจะรู้ว่าแตกต่างจากแชมพูหรือมาร์คที่มีอยู่บอกเลยนะคะ หาไม่หามาให้ ไม่ว่าใครจะมีปัญหาผมเสียผมแห้งหรือผมฟูผมพังใดๆ หรือมีปัญหาหนังศีรษะ หนังศีรษะมันเร็ว ผมมันเร็วนะ ตัวนี้ช่วยสระลงไปแล้วเนี่ย ผมมันช้าลงได้อีก ซึ่งปิวทดลองมาแล้วนะคะ ก็เลยหามาฝากให้ทุกคนได้ใช้กันค่ะ อยู่ที่นี่แล้วนะคะ เซ็ตดูแลผมสวยจากเกาหลีเอามาฝากทุกคนค่ะ